สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้าย ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านที่ support เราในทุกๆช่องทาง แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณนิตยาด้วยที่ donate มาให้เราเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าค่อยเอาสลิปมาแปะให้นะครับ วันนี้ก็ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่ซือวู่ยานะครับได้พูดคุยกับลู่จูลู่โจผู้เป็นอาจารย์เกี่ยวกับความลับมากมายของราชวงศ์นะครับและสิ่งที่ตัวเขาตั้งคำถามและสงสัยโลกใบนี้แม่เคยจะไปคิดเล่าว่ามีคำถามมากมายนะครับที่ซือวู่ยาผู้นี้นั้นได้รู้สึกสนใจและแทบเยียคลั่งนั่นจะเป็นเหตุผลที่แท้จริงจนทำให้เขานั้นออกไปหาคำตอบและ ทรยศจินถิงซานจริงหรือไม่อย่างที่เขากล่าวอ้างกัน ทว่าอย่างไรก็ตามนะครับในเวลานี้พระเอกของเราก็ได้พูดเข้าพูดขึ้น ถ้าหากเจ้าต้องการที่จะสำรวจความลับของโลกใบนี้ข้าก็จะไม่พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นข้าจะตัดสินทุกอย่างหลังจากที่พบคริสตัลแห่งความทรงจำอีกทีลู่โจรู้ดีนะครับว่าซือวู่ยาพยายามที่จะใช้คำอธิบายอันสวยหรูเพื่อปกปิดเรื่องเกี่ยวกับคริสตัลแห่งความทรงจำเอาไว้ในฐานะที่ตัวเขาเป็นอาจารย์ของศิษย์ไม่รักดีคนนี้เป็นธรรมดาที่ลู่โจจะไม่คิดเชื่อสิ่งที่วูซือวู่ยาพูดออกมาง่ายๆถ้าหากตัวเขาคริสพบคริสตัลแห่งความทรงจำคริสตัลที่ผนึกความทรงจำของตัวเขาเอาไว้ลู่โจในตอนนั้นก็คงเข้าใจเรื่องทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของชนเผ่าอื่นในหลงซีหรือว่าจะเป็นเรื่องในชนเผ่าอื่นที่อยู่ในหลงเปยอันกว้างใหญ่แต่การจะหาคริสตัลแห่งความทรงจำพบมันจะเป็นไปได้ยังไงกันมันเป็นปัญหาที่ยากจะแก้ไขได้จริงๆ สือวูหยาที่ได้ยินแบบนั้นรู้สึกยินดีนะครับเขาไม่คิดว่าผู้เป็นอาจารย์อย่างลู่โจจะเชื่อในคำพูดของตัวเขาอย่างน้อยที่สุดอาจารย์คนนี้ก็ไม่ได้ตำหนิอะไรสือวูหยาตอนนี้ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับคริสตัลแห่งความทรงจำสุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครรู้คำตอบอยู่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแยกดอกบัวทองคำหรือไม่แยกดอกบัวทองคำท้ายที่สุดแล้วการปรากฏตัวของผู้ที่มีพลังวตารโลกุตระกายร้อยวิถีดอกบัวเก้ากีบจะนำพายุคสมัยใหม่มาสู่โลกใบนี้ลู่โจยังคงใช้ความคิดต่อไปในตอนนั้นเองนะครับเสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านนอกท่านอาจารย์ท่านอาจารย์มีเสียงของใครบางคนนะครับดังขึ้นเสียงเรียกของอีกคนหนึ่งก็ได้ดังตามมันเป็นเสียง ดังที่อ่ามันเป็นเสียงที่ดังจนรู้ว่าผู้พูดนั้นกำลังตึงเครียดแค่ไหนหยวนเอ๋อนะครับเอามือเท้าไว้ที่เอวก่อนจะพูดออกมาศิษย์พี่แปดไม่มีประโยชน์หรอกนะที่ท่านจะตะโกนยังไงนะท่านก็เข้าไปไม่ได้หรอกศิษย์น้องเล็ก ให้ข้าเข้าไปเถอะแล้วข้าจะเลี้ยงของอร่อยๆให้เจ้าเองเอาละไม่หยวนเอ๋อนะครับปฏิเสธตูจูหงกงในทันที เสียงการทะเลาะวิวาทดังจากข้างนอกมาถึงด้านในมันทำให้ลู่โจนะครับขมวดคิ้วตัวเขาสะเบสะบัดมือเบาๆก่อนที่จะเปิดประตูให้เจ้านั่นเข้ามาหยวนเอ๋อหลีกทางให้จูหงกงเห็นแบบนั้นก็ได้หัวเราะก่อนจะพูดออกมา เจ้าทำได้ดีมากศิษย์น้องเล็ก แต่มันคงจะดีกว่านี้ถ้าหากเจ้าเป็นคนที่ยิ้มแย้มล่ะนะ จากนั้นชูหงกงก็วิ่งตรงเข้ามาที่ศาลาตะวันออกในทันทีหยวนเอ๋อได้แต่กรอกตามองบนอย่างช่วยไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นนางก็บินขึ้นสู่ท้องฟ้าหยวนเอ๋อในตอนนี้กำลังเฝ้าสังเกตการต่อไปไม่นานนักนะครับ นางก็เห็นโจจี้เฟิงและ ฟางสงที่เดินเข้ามา หยวนเอ๋อก็ได้ถามทั้งสองคนไปนะครับ เฮ้พวกเจ้านะอยากที่จะเข้าไปข้างในนั่นสินะ เฮ้อะไรกันล่ะ พอดีพวกเรามีธุระด่วนนะพวกเราจะไปกันแล้วฟานสงรีบดึงโจจี้เฟิงก่อนจะมุ่งไปอีกทางหนึ่งในทันทีนะครับ ไปกันเถอะไปกันเถอะ นางพยายามที่จะใช้จิตวิทยาย้อนกลับ เพื่อหลอกล่อพวกเราให้ติดกับ พวกเราจะหลงกลนางไม่ได้นะ ทั้งสองรีบหายตัวไปทันทีหยวนเอ๋อนะครับ เห็นทั้งสองคนจากไปได้แต่สัมผัสอ่าอ่า หยวนเอ๋อที่เห็นทั้งสองคนจากไปได้แต่สัมผัสใบหน้าของตัวเองก่อนจะพูดออกมาเฮ้อข้าก็ยิ้มแย้มแล้วนี่แน่หยวนเอ๋อเฮ้ยใครจะไปเห็นเออใครไม่รู้ทันก็บ้าแล้ว ในขณะเดียวกันนะครับชูหงกงก็ได้เดินมาถึงลู่โจและก็คุกเข่าก่อนจะพูดขึ้นได้โปรดได้โปรดยกท่าได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วยศิษย์พี่เจ็ดท่านอาจารย์ชูหงกงนะครับมาที่นี่ก็เพื่อจะขอร้องอ้อนวอนแทนสือวูหยาตัวเขาไม่ได้มีเจตนาหรือแผนการอื่นใดลู่โจมองไปที่ชูหงกงเจ้ามาขอร้องแทนสือวูหยาอย่างนั้นเหรอ เออท่านอาจารย์ศิษย์พี่เจ็ดนะไม่ใช่คนที่ท่าน ไม่ใช่คนที่ท่านคิดว่าจะเป็นหรอกนะ ชูหงกงนะ เขาได้ใช้ความกล้าทั้งหมดอธิบาย เหตุผลที่ชูหงกงนะครับบุกมาถึงที่นี่เขานั้นได้รวบรวมความกล้าทั้งหมดเพื่อที่จะอธิบายแก้ต่างถ้าหากไม่ได้ศิษย์พี่เจ็ดศิษย์พี่ใหญ่ก็คงจะตายไปนานแล้วแม้แต่ศิษย์พี่รองเองก็คงต้องอยู่อย่างลำบากท่านอาจารย์ศิษย์พี่เจ็ดนะไม่ใช่พวกคนที่ทรยศพวกเราแน่เมื่อได้ยินแบบนั้นลู่โจก็เริ่มขมวดคิ้วอีกครั้ง ก่อนที่ลู่โจจะได้พูดอะไรออกไปนะครับสือวูหยาที่ได้ฟังแบบนั้นก็ลุกขึ้นและพูดขึ้นซะก่อนหยุดพูดเรื่องไร้ความหมายได้แล้วศิษย์น้องแปดเจ้านะพอแค่นี้เถอะ เดี๋ยวลู่โจได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงอันหนักแน่น หลังจากนั้นตัวเขาไปที่มองไปที่ตูหงกงว่ามาต่อซะ สีหน้าของชูหงกงนะครับเปลี่ยนไปจริงจังก่อนที่จะพูดต่อศิษย์พี่เจ็ดนะยอมบศิษย์พี่เจ็ดนะยอมแบกหน้าของตัวเองเพื่อที่จะไปขอร้องนักบวชเฒ่าจากวิหารแห่งสวรรค์เพื่อที่จะช่วยชีวิตข้าตัวเขาได้คุกเข่าอยู่ที่นั่นเป็นเวลากว่าสามวันสามคืนก่อนที่นักบวชเฒ่าจะยอมมอบเสื้อคลุมพิธีเซนให้แก่ศิษย์พี่ใหญ่เพื่อช่วยข้าในตอนที่ข้ากลับมายังจินถิงซานข้ากลับมาเพราะก็เพราะว่าความช่วยเหลือของศิษย์พี่ใหญ่ แม้ว่ามันจะเป็นการทำให้ข้าเอาชีวิตรอดก็ตามท่านอาจารย์ลงโทษข้าเถอะข้านะไม่อาจปล่อยปละละเลยผู้มีพระคุณไปได้ ศิษย์พี่รองเป็นผู้ที่มี อายุขัยสั้นตั้งแต่แรกศิษย์พี่เจ็ดเป็นหนึ่งในผู้ที่ยอมไปเดินทางทั่วทั้งดินแดนยานอันยิ่งใหญ่เพื่อที่จะรวบร้อนรวบรวมอักษรจารึกทั้งหลายลงบนในดาบยืนยาวส่วนศิษย์พี่ใหญ่จวงกงนะครับที่ยังไม่พูดอะไรเกี่ยวกับยู่เฉิงไห่สือวูหยาก็ได้พูดดักเสียก่อนหุบปากเจ้าซะจวงกงหยุดตกใจนะครับและก็หยุดพูดในทันทีลู่โจที่เห็นแบบนั้นก็ได้ใช้ฝ่ามือโจมตีไปที่สือวูหยาจนกระเด็นกระดอนออกไปพุฟตูมพลังฝ่ามือกระทบเข้าแก้มของสือวูหยาลู่โจมองนะครับก่อนจะพูดขึ้นเจ้าคิดว่าตัวเองเก่งมากสินะเจ้าคิดว่าตัวเองสามารถแบกรับทุกอย่างไว้ได้คนเดียวเจ้าต้องการจะเป็นวีรบุรุษอย่างนั้นเหรอได้ค่ะได้ข้าจะเป็นผู้เติมเต็มความปรารถนาของเจ้าเองหลังจากนั้นพระเอกของเราก็ได้ผลักฝ่ามือออกไป สือวูหยานะครับตัวสั่นเมื่อเห็นฝ่ามือขนาดใหญ่แต่ถึงแบบนั้นเขาก็ไม่ได้ต่อต้านมันสือวูหยาเลือกที่จะไม่หลบตัวเขาเลือกที่จะหลับตาลง และแล้วทุกอย่างก็จบลงสินะตูมสือวูหยางุนงงนะครับตัวเขาไม่รู้สึกเจ็บอะไรแต่ถึงแบบนั้นความกลัวยังคงอยู่ในใจสือวูหยาค่อยๆลืมตาขึ้นท้ายสุดแล้วตัวเขาเหลือบมองนะครับพบว่าร่างกายของตัวเองไม่ได้รับบาดเจ็บเช่นกันแต่เมื่อมองไปรอบตัวสือวูหยานะครับก็เห็นเก้าอี้เก้าอี้ที่อยู่ใกล้ๆนั้นแตกออกเป็นเสี่ยงๆลู่โจรีบชักฝ่ามือก่อนที่จะพูดขึ้นชูหงกงชูหงกงเหลือบมองไปที่สือวูหยาตัวเขารวบรวมความกล้าก่อนจะพูดออกมาอีกครั้งศิษย์พี่เจ็ดข้าไม่เข้าใจเลยมีอะไรกันที่ต้องเก็บไว้เป็นความลับมากมายขนาดนั้นเป็นความจริงที่ศิษย์พี่ใหญ่นะได้ตายไปแล้วครั้งหนึ่งมันเป็นความจริงที่ท่านนะได้ช่วยชีวิตศิษย์พี่ใหญ่เอาไว้เอาละสิครับ ความลับที่จูหงกงพูดเกี่ยวกับสือวูหยามันเป็นอะไรที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับเพื่อนๆทุกคนเหตุใดยายจูหงกงจึงกล้าบอกว่ายู่เฉิงไห่เจ้าสำนักอเวจีผู้ยิ่งใหญ่ชายที่เป็นหนึ่งในอาชอาชญากรตัวร้ายนะครับและเป็นลูกศิษย์ที่ชื่อได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในจินถิงทานเขานั้นเคยตายมาแล้วแล้วเหตุใดยู่เฉิงไห่ที่เราเห็นอยู่ครั้งล่าสุดและคนที่อยู่ในปัจจุบันเขาเป็นตัวปลอมหรือว่าแท้ที่จริงเขาเป็นใครกันแน่ถ้าหากตายไปจริงแล้ว ในส่วนของสือวูยาทำยังไงถึงสามารถช่วยชีวิตทำให้ยู่เฉิงไห่กลับมามีชีวิตได้อีกครั้ง ตายไปแล้วครั้งหนึ่งเหรอลู่โจนะครับได้ยินแบบนั้นก็สับสนคนที่ตายไปแล้วจะฟื้นคืนชีพมาได้ยังไงกันในตอนนั้นเองนะครับหมิงซื่ออินก็ได้ปรากฏตัวขึ้นหยวนเอ๋อเองก็บินลงมาจากท้องฟ้าหมิงซื่ออินเดินผ่านหยวนเอ๋อไปยังศาลาตะวันออกหยวนเอ๋อไม่ได้ขวางผู้เป็นศิษย์พี่อีกต่อไปหมิงซื่ออินเดินเข้าไปก่อนจะพูดขึ้นเป็นความจริงที่ศิษย์พี่ใหญ่นะได้ตายไปแล้วครั้งหนึ่งท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ในตอนที่ท่านสั่งให้ข้าตรวจสอบสำนักแห่งความมืดในตอนนั้นข้าก็พบเข้ากับบันทึกส่วนตัวของศิษย์พี่เจ็ดแน่นอนว่ามันมีบันทึกที่ศิษย์พี่ศิษย์ที่ศิษย์พี่ใหญ่ของเรานั้นได้ตายไปแล้วถูกเขียนเอาไว้ด้วยขอรับหมิงซื่ออินนะครับที่พูดจบก็ได้หยิบบันทึกที่ดูแสนธรรมดาขึ้นมาตัวเขาได้ยื่นให้กับลู่โจด้วยมือทั้งสองข้างเมื่อเห็นกระดาษนะครับแผ่นนั้นที่ซื้อที่ซื้อวูยาเขียนเอาไว้เมื่อเห็นกระดาษแผ่นนั้นนะครับสือวูยาก็ได้แต่ตกใจตัวเขาขมวดคิ้วก่อนจะเหลือบมองไปที่หมิงซื่ออินด้วยสีหน้าที่คาดไม่ถึง ดินแดนหยานอันยิ่งใหญ่ ราชวงศ์ยงชิงปี หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เดือนมีนาคมวันที่ ยี่สิบสี่ ศิษย์พี่ใหญ่ได้ตายได้เสียชีวิตลงแล้ว ดินแดนหยานอันยิ่งใหญ่ ราชวงศ์ชิงปี หนึ่งพันห้าร้อย ตัวทีนะครับ ราชวงศ์ราชวงศ์ยงชิงปี หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เดือนเมษายน วันที่สี่ ข้าราดน้ำใส่ตัวเขา ดินแดนยานอันยิ่งใหญ่ ราชวงศ์ยงชิงปี หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เดือนพฤษภาคมวันที่สองข้าราดน้ำใส่ตัวเขาอีกครั้ง ศิษย์พี่ใหญ่กลับมามีชีวิต เมื่อเห็นท่าทีของลู่โจเปลี่ยนแปลงไปนะครับหมิงซือเองก็ได้คุกเข่าก่อนจะพูดขึ้นข้าผิดไปแล้วที่ไม่ยอมมอบบันทึกนี้ให้กับท่านฉวงกงที่เห็นแบบนั้นนะครับได้แต่ก้มลงไม่กล้าขยับไปไหนสือวูหยาได้แต่คุกเข่าลงด้วยสีหน้าอันว่างเปล่าทั้งวันที่และทุกๆอย่างนะครับถูกบันทึกไว้โดยอย่างละเอียดมันมีรายละเอียดอัดแน่นอยู่ในนั้นไม่ว่าสือวูหยาจะฉลาดแกมโกงมากแค่ไหนตัวเขาก็ไม่อาจจับเตรียมของแบบนี้เพื่อหลอกลวงผู้อื่นล่วงหน้าเอาไว้ได้หัวใจของลู่โจเต้นผิดจังหวะมันเป็น อ่ามันเต้นเปลี่ยนไปเมื่อเขาเห็นคำว่ากลับมามีชีวิตลู่โจไม่รู้เลยว่าจะมีความสุขหรือเศร้าใจลู่โจไม่รู้ด้วยซ้ำว่าควรจะรู้สึกยังไงแต่ที่สุดแล้วตัวเองก็เป็นเพียงแค่คนนอกเท่านั้นนะครับในตอนแรกลู่โจก็ไม่ได้คิดสนใจอะไรตัวเขาไม่ได้รู้สึกสงสารศิษย์ไม่รักดีพวกนี้ลู่โจควรจะเย็นชาและไร้หัวใจโลกใบนี้นั้นกว้างใหญ่ไม่ว่าจะ ที่ไหนจิตใจของมนุษย์ก็ยากแท้จะยังถึงถ้าหากลู่โจไม่ระวังให้มากพอบางทีตัวเขาอาจจะเสียชีวิตได้ทุกเมื่อแต่เมื่อมาถึงตอนนี้นะครับทุกอย่างกลับแปรเปลี่ยนไปมันไม่ง่ายเลยที่จะไม่ห้ามให้ตัวเองใจอ่อนได้ศาลาจินถิงซานต้องเผชิญหน้ากับวิกฤตมาไม่รู้จักอยากหยุดหย่อนแม้แต่จีเตียนเต้านะครับและลู่โจก็ไม่มีทางเลือกทั้งคู่ได้แต่ต้องเดินหน้าต่อไปด้วยเส้นทางอันเด็ดเดี่ยวไม่จำเป็นต้องถามอะไรอีกนะครับคงจะเป็นการดีกว่านี้ถ้าหากยู่เฉิงไห่กลับมาตอบคำถามด้วยตัวเองมันคงเป็นเรื่องไม่เหมาะถ้าหากลู่โจพูดถึงเรื่องส่วนตัวของใครสักคนโดยที่คนคนนั้นไม่อยู่ด้วยลู่โจได้สูญเสียความสงบนิ่งไป หมิงซืออินนะครับไม่รอช้าพูดต่อเออท่านอาจารย์ยอดฝีมือแห่งลัทธิขงจือธิดาแห่งสวรรค์สู้ยู่ชูต้องการที่จะขอพบท่านขอรับลู่โจนะครับที่ยืนนิ่งสีหน้าของลู่โจยังคงดูนิ่งเฉยดูเหมือนว่าตัวเขากำลังใช้ความคิดอยู่ภายในใจนะครับเมื่อผ่านไปสักพักดวงตาของลู่โจเปล่งประกายขึ้นมาครู่ต่อมาหมิงซื่ออินก็ได้ย้ำเตือนสิ่งที่เขาเพิ่งรายงานออกไปเออท่านอาจารย์ยอดฝีมือจากลัทธิขงจื้อธิดาแห่งสวรรค์สู้ยู่ชูต้องการขอพบท่าน ไปพานางมาก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับตอนนี้เดี๋ยวมาเจอกันใน อี พี หน้ากับตอน ตอนที่เท่าไหร่เดี๋ยวขอดูเลขตอนแป๊บหนึ่งกับตอนหน้านะครับ สี่ร้อยห้าสิบหก ก็ต้องมาดูกันว่าพระเอกของเราเนี่ยจะเข้าฉะกับธิดาแห่งสวรรค์สู้ยู่ซูหรือเปล่าดูเหมือนว่านางก็จะเอาเรื่องอยู่นะครับนางไม่เอ่อเชื่อว่าพระเอกของเราไปถึงขั้นเก้าได้แล้วเนาะ ก็นั่นแหละครับถ้าให้สู้กันจริงๆพระเอกก็ไม่มีทางชนะนะครับนอกจากใช้พลังของการ์ดโจมตีของเพชฌฆาตแต่ถ้า มีการระเบิดจุดสุดยอดแน่นอนครับไม่ต้องพูดถึงซูยูซูไม่ไหวแน่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างการ์ดพลังหรืออย่างอื่นใดนะครับของพระเอกเนี่ยมันจะไม่สามารถใช้ได้ฟุ่มเฟือยเหมือนกับสมัยก่อนแล้วนะครับเพราะว่าตอนแรกที่มาถึงโลกใบนี้เนี่ยพระเอกใช้อย่างกับฟุ่มฟุ่ใช้ฟุ่มเฟือยมากนะครับจนมารู้ทีหลังว่าทุกครั้งที่ใช้ไปเนี่ยราคามันจะเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นและสูงขึ้นไปอีกถ้าพระเอกไม่เดินหมากให้ดีๆนะครับรู้จักใช้การ์ดแบบนี้ด้วยความระมัดระวังมีหวังในอนาคตนะครับการ์ดเหล่านี้จะมีราคาสูงเกินกว่าที่ลู่โจนั้นจะสามารถหยิบจับใช้งานได้ในช่วงเวลาที่คับขันนั่นเองโอเคครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วสิ่งที่น่าสนใจเพียงอย่างเดียวก็คือนั่นแหละครับยู่เฉิงไห่เคยตายไปมันหมายความว่ายังไงและถ้าอ้างอิงจากบันทึกของซือวู่หยานะครับแน่นอนครับเป็นที่ยืนยันแล้วว่ายู่เฉิงไห่นั้นตายไปจริงๆ เขาบอกว่าตัวเอง ปีนั้นปีนั้นวันนั้นนะครับมีรายละเอียดโดยละเอียดแล้วก็ไอ้ยู่เฉิงไห่มันเป็นผักหรือยังไงนะครับฝังไว้แล้วก็รดน้ำ พอผ่านไปเดือนหนึ่งกลับมามีชีวิตได้แม่เป็นเป็นจิ้งจอกเก้าหางหรือยังไงนะครับแล้วที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือสือวู่หยาเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่ ยอมทำเพื่อคนอื่นไม่น้อยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยชีวิตยู่เฉิงไห่การช่วยเหลือดาบปีศาจยู่ชางหลงหรือแม้แต่ไปยืนอยู่ สามวันสามคืนเจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับเพื่อที่จะนำเสื้อคลุมพิธีเซนมาช่วยศิษย์คนที่แปดอย่างชูหงกงนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีเสื้อคลุมพิธีเซนเนี่ยชูหงกงก็จะไม่สามารถรวบรวมพลังโคพลังลมปราณของตัวเองไว้ได้อาจจะระเบิดตัวแตกตายในวันไหนก็ได้นั่นแหละครับจากที่เห็นมาเนาะที่มันช่วยสามคนที่ว่าเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นคนที่ดีนะครับแต่ไม่รู้ว่า ทำไมทำไมมันถึงยังไม่ยอมสยบให้กับลู่โจในตอนนี้นะครับก็โอเคครับเดี๋ยวมาหาคำตอบแล้วก็รอดูท่าทีกันต่อไปในตอนหน้าอีเวนต์ใหญ่ที่กำลังจะมาถึงนะครับบอกได้เลยว่ามันจะ มันกว่าอีเวนท์ที่เป็นการ ต่อสู้ระหว่าง ศึก ของจีนถิงซานที่ปะทะกับ พันธมิตรกำจัดอสูรอีกนะครับยังไงก็อดใจรอวันนั้นด้วยนะครับไม่ไม่ผิดหวังแน่นอนวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนที่ คอยรับชมและก็คอมเมนต์ให้กำลังใจเพื่อเปิดกั้นการมองเห็นให้เราเสมอๆมาวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ